นิทานธรรมโอวาท เรื่องคุณธรรมบารมี ชะตาชีวิต ฮวงจุ้ย พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตา สมัยก่อน มีหมอดูฮวงจุ้ยคนหนึ่ง เดินทางมาไกลมาก จึงรู้สึกกระหายน้ำ จะเดินไปขอน้ำดื่มที่บ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านหลังนั้นเป็นคนที่จิตใจดีงามมาก จึงยกน้ำมาให้ชามหนึ่งแต่ว่าอย่างไรล่ะ นั่นก็คือน้ำในชามมีแกลบอยู่ด้วย ดังนั้นหมอดูฮวงจุ้ยคนนี้ดื่มไปก็ไม่พอใจไป จะให้ดื่มน้ำทั้งที ก็ต้องจริงใจหน่อยสิ จะต้องเอาแกลบใส่ลงไปทำไม หลังจากที่คืนชามให้กับเจ้าของบ้านไปแล้ว หมอดูฮวงจุ้ยก็แนะนำตนเองว่าเป็นหมอดูฮวงจุ้ยกำลังจะเดินทางไปที่แห่งหนึ่ง เจ้าบ้านก็เลยบอกว่า พอดีเลย ครอบครัวของเรากำลังจะสร้างบ้าน ขอให้ท่านช่วยดูฮวงจุ้ยให้หน่อยได้ไหม หมอดูฮวงจุ้ยคนนี้จึงคิดในใจว่า ดีเลย ฉันจะได้แก้แค้น เพราะเขาไม่รู้จักฮวงจุ้ย แต่ฉันรู้ดี ดังนั้น หมอดูฮวงจุ้ยก็เลยช่วยดูฮวงจุ้ยให้ เอาไม้ไผ่ไปปักไว้ในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ดีมากๆ แล้วก็คิดว่า ดี ใครเรียกให้เธอเอาน้ำใส่แกลบมาให้ฉันดื่มเองล่ะ จากนั้นเขาก็ปักไผ่ลงไป เจ้าบ้านไม่ได้คิดอะไร จึงกล่าวขอบคุณ จากนั้นหมอดูฮวงจุ้ยก็กลับไป1 ปีให้หลังพอดีหมอดูฮวงจุ้ยกลับมาที่นี่อีกครั้ง ก็คิดว่า ปีที่แล้วฉันมาช่วยดูฮวงจุ้ยให้กับคนคนหนึ่ง ฉันผ่านมาแถวนี้จะลองไปดูเขาสักหน่อยว่า เขาจะกลายเป็นคนน่าสงสาร น่าเวทนาขนาดไหน เพราะว่าที่ที่เขาปักลงไป เป็นสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยไม่ดีมากๆ แต่พอเขาไปดูกลับกลายเป็นว่าสร้างบ้านได้อย่างสวยงามมาก ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ เขาไม่ได้บ้านแตกสลายขาดอะไรด้วย สุดท้ายเขาจึงไปเคาะประตูแล้วเดินเข้าไป เจ้าของบ้านยังจำเขาได้ จึงออกมาขอบคุณหมอดูฮวงจุ้ยคนนี้ แล้วพูดว่า ขอบคุณคุณเหลือเกิน สถานที่ที่คุณดูฮวงจุ้ยให้ช่าง เป็นที่ที่ดีจริงๆหมอดูฮวงจุ้ยตกใจ เขาคิดในใจว่า สงสัยว่าประสบการณ์ของฉันจะไม่แม่นยำหรือเปล่านะ ต่อมาเขาจึงถามเจ้าของบ้านว่า หลังจากที่ฉันกลับไป แล้วมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เจ้าของบ้านก็ตอบว่า ไม่มีนี่ แต่หลังจากที่ท่านกลับไปแล้ว ก็มีลมฝนพัดกระหน่ำมาหาใหญ่ ทำให้ไผ่ที่ปักลงไปเคลื่อนที่ไปหน่อยนึง เจ้าอย่าได้ดูว่ามันขยับแค่นิดเดียวเท่านั้น ขยับแค่นิดเดียว จากเดิมเป็นที่ที่ไม่ดีที่สุด กลายเป็นที่ที่ดีที่สุด ดังนั้นเขาจึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา สุดท้ายหมอดูฮวงจุ้ยคนนั้นรู้สึกละอายใจ จึงไปขอโทษเจ้าของบ้านว่า ขอโทษนะ เป็นเพราะฉันไม่ดีเองจริงๆ แล้วฉันต้องการทำร้ายเธอ เป็นเพราะฉันไม่พอใจที่เธอเอาน้ำใส่แกลบให้ฉันดื่ม เจ้าของบ้านจึงบอกว่า ท่านเข้าใจผิดแล้ว เหตุใดฉันจึงต้องใส่แกลบลงไปด้วยรู้ไหม เป็นเพราะท่านเดินทางมาไกลจึงเหนื่อยหอบมาก หากท่านดื่มน้ำทั้งชามลงไปทันที จะทำให้ท่านสำลักได้ ดังนั้นจึงใส่แกลบลงไปให้ท่าน ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆดื่ม จะมีผลดีต่อร่างกายของท่านมากกว่า หมอดูฮวงจุ้ยได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกละอายใจเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่า คนดีก็จะมีผลดีตอบสนองใช่ไหม ใช่ ต่อให้คนอื่นอยากจะทำร้ายเจ้า แต่เบื้องบนก็จะช่วยแปลเปลี่ยนให้ พลังนี้เป็นพลังที่คาดไม่ถึงเชียวนะ ใช่ไหม ใช่ เจ้าดูสิว่าหมอดูฮวงจุ้ยคนนั้น เขาคิดว่าตัวเองเก่งกาจมาก แต่เขาก็ไม่อาจเก่งไปกว่าน้ำได้หรอก ดังนั้น เรื่องเล่าเรื่องนี้ จึงเป็นประจักษ์ยืนยันถึงคำกล่าวที่ว่า อย่างแรกคือคุณธรรมบารมี อย่างที่สองคือชะตาชีวิต อย่างที่สามคือฮวงจุ้ย